ยามาฮ่า RX หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า การกลับมาของตำนานสองล้อ ยามาฮ่า RX หนึ่งร้อย กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อตอบสนองความคิดถึงของผู้ขับขี่และนำเสนอ technology ที่ทันสมัยสำหรับนักบิดรุ่นใหม่ ประวัติความเป็นมาของ ยามาฮ่า RX หนึ่งร้อย ยามาฮ่า RX หนึ่งร้อย เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเร็วและสไตล์ในยุคนั้น ด้วยการออกแบบที่เบาและเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ทำให้เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักขับขี่ แม้จะยุติการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่ความนิยมของ RX หนึ่งร้อย ยังคงอยู่ในใจของหลายหลายคน การออกแบบที่ผสมผสานระหว่างคลาสสิกและทันสมัย ยามาฮ่า RX หนึ่งร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเสน่ห์ขององค์การออกแบบดั้งเดิมไว้ เช่นไฟหน้าทรงกลมและถังน้ำมันที่มีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ แต่มีการเพิ่ม technology สมัยใหม่ เช่นไฟเลดและหน้าปัดดิจิตอลอนาล็อกเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ขับขี่ในปัจจุบัน เครื่องยนต์และสมรรถนะ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียว สี่ จังหวะที่ให้กำลังประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ แรงม้า ซึ่งช่วยให้การขับขี่มีความสนุกสนานและประหยัดน้ำมันมากขึ้น คาดว่าจะมีอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกล ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ยามาฮ่า RX หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า มาพร้อมกับระบบเบรกหน้าดิสและหลังดรัม เพื่อให้การหยุดรถมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น technology และการเชื่อมต่อ แม้จะรักษารูปลักษณ์คลาสสิกแต่ RX หนึ่งร้อย รุ่นใหม่นี้ยังมีการเพิ่ม technology สมัยใหม่ เช่นหน้าปัดดิจิตอลที่แสดงข้อมูลสำคัญ และระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงการ